ค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ดนตรีเพิ่นก็เฮิมเฮิมเฮิมอยู่ เป็นแต่เต้นแต่ย้อนมื้อนี้ล่ะ Jedank สิพาเต้นหน้าฮ้านอ่า ปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาเด้อค่ะแต่ประตูปูเฮาห้ามประกอบพิธีทุกอย่างโดยเด็ดขาดก่อนได้รับอนุญาต
โอ้
เออ เจาะเจาะบัดนี้ล่ะท่านผู้ชม Jedank เปิดฟ้อก่อนหมู่ เปิดฟ้อก่อนหมู่เด้อค่ะ อ่า น่า ลอตเตอรี่ก็มี
เสียงหมอลำก็มาแล้ว
อ่าไปม่วนอาหารท่านผู้ชม
เต้นหา
ค่ะท่านผู้ชมมาพบ
แปดเก้าหรือไงครับผม
ช่อง พี เอ็ม Channel โอ้ยซ้ำก็ได้สันเดียนจะก้าว พี เอ็ม Channel เออ
โอ้ย
กับช่อง
อาจารย์สามารถ
สะพานบุญ
อาจารย์
Channel ครับ
เนี่ย
สามารถ
ผม
อาจารย์สามารถ
สะพาน
เออสะพาน
สามารถ Channel ครับ
ช่องสะพานบุญ
บุญพาโชค
เอ่อสะพานบุญพา
ครับ
อ๋อพาโศก
โชค
ครับผม
ตอนนี้ก็มีผู้เขามาเบิ่งแล้วผู้หนึง
มีมีเต็น เอฟ ซี ยูทูบ
บ่
ครับเอ่อครับผม
เบอร์ มึงแน่อันนี้ก็ยูทูบเบอร์
ทางนั้นเลย
พวกเฮาทำงานมา
เออ
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์ไง
แต่เช้ากันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ทำหน้าที่ทำ
เออ
ฝากซองส้นซองหน่อยๆห้ามไปเด้อ
หน้าที่เป็นสื่อสาร
ครับผม
สื่อสารให้ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางบ้าน
ฝากช่องหน่อยๆนะเด้อค่ะเนาะ
ให้รู้ที่มาให้รู้ตัวเลข
ช่องพระแม่เจ็ด
ครับ
เนาะค่ะท่านผู้ชม
พาโชคค่ะ
พัฒนากัน
ครับผม
ครับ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 จังคนกับตั้งดันกันมาซอยกัน
โอ้ พ่อกันก็
ค่ะ
พ่อกันก็แข่งกันเว้าค่ะท่านผู้ชมอย่ารำคาญพวกเฮาเด้อเราเป็นสื่อกลางนำเสนอ
ครับผมสื่อกลางนำ
จะนอนกับปากกระติงยูทูบเบอร์บ่แม่นธรรมดาเด้
เออนำเสนอ
ไปยังไง
<laughs>
จะนอนปากกระติงนะมันอยากเว้า
อ๋อมันอยากเว้า
ห่วงแต่งาน
อ๋อ ก็เข้ามาทำงานเนาะค่ะเนาะทำงานทำงาน
ครับผม
อาจารย์สามารถมีเลขดีเลขเด็ดเนาะค่ะแม่นบ่
คือเอาไปเฮ็ดอันยุบ
ครับมีครับ
อืม
หมด
เดี๋ยวลุง
งวดก่อนเข้าบ่
งวดก่อนก็นี่ครับ พี เอ็มได้ก็เลย
อืม บ่
ครับผม
อ๋อพี่พี่เอ็มมาทำกาว
ครับ
อาจารย์
ก็เลย
อืม
ทำข่าว
นั่นก็เลยถือก็ได้เอาหมอลำมาเรียนนี่มาฟัง
อ่าพอดีครับ
อ๋อนี่บ่
ครับผม
อาจารย์สามารถนี่บ่เอาหมอลำมาโอ้ Jedank
ผมนี่เอาหมอลำมาแต่ว่าอาจารย์สามารถเป็นผู้บอกเลข
บ่ อ๋ออ๋อได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
โอ้ จ้างหมอลำเล่นบ่
ได้ยินอยู่
หมอลำเจ้าของเอง
ก็หมอลำ
ถือ
เพิ่นว่า
เจ้าของ
ถือกหน่อยก็เอามาเพิ่นว่าได้ฟังเพิ่นอยู่
คือไงก็เอามา
ครับ
ถือกหน่อยก็เอามาได้ว่า
แต่ว่ามีผู้แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยมึงกันอยู่จน
เบิ่งล่ะเนาะก็เบิ่ง
เอ้ยได้รับปากแล้วเพิ่
มันลอยดิเดี๋ยว
ครับผม
นว่า ได้รับปากแล้วถือกบ่ถือกก็เอามาเพิ่นว่า
ครับ
ได้บอกเพิ่นไว้แล้วอ๋อ Jedank ก็ลืม
พอดีพอดี
ครับ
ได้เบิ่งอยู่
ได้โชคพอดี
ฟังให้เพิ่นเว้านำแน่
พอดีได้โชค
อืม
เอาว้าวว้าวว้าว
ให้เพิ่นเว้านำแน่
<laughs>
ครับผม
ให้อาจารย์สามารถเว้านำแน่ได้ยินเสียงเว้าแห้งๆแน่ค่ะ เนาะ
แต่เสียงผมก็แค่นี้แหละครับ สุดแค่นี้
บ่
อาจารย์สามารถเป็นคนให้หวย
อาจารย์สามารถเล่าแห้งนี่
ครับ
<coughs> พี่เอ็มเป็นคนไปออก
ที่เราไปนั่งเอาผีประสาทน่ะบ่
ครับผม
มันเป็นยังไงผีประสาทมันเป็นยังไง
ผีหลอก
เจ็ดป่าช้า
หลอกดีบ่
ผีตัวนะ
นี่มีแต่หลอกครับเจ็ดป่าช้า
ว่าแม่นผีหลอกแน่นอนนี่ผีตัว
บ่
อีตัว
อืม
ครับผม เจ็ดป่าช้านี่ก็แบบยังไง
เอาหยังไปเฮ็ดเอา
ไปนั่งเอาครับ นั่งเลยนั่งสมาธิ
นั่งเลย
ได้อยู่บ่
ในป่าช้า
เบิ่งอยู่แต่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งจบเบิ่งทุกคลิป
ก็ อ่า ครับ
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งจบ
ครับ
ก็ได้อยู่ครับ แต่เป็นยังไงมันมัน
แต่น้องก็ปวดแขนแต่เนาะ
เป็นเป็นเลขหลอกครับผมในป่าช้า
มา
มา
นี่ผมผมลองดูก็ไป
นี่มานี่
ผีหลอก
พี่หลอก
กับทีมงานนี้แหละครับ
<laughs> ผีหลอก
ไปทีมงาน
แม่นอยู่
ที่เป็น
สิพาไปนั่งเอาไปบ่
สประโชคนี่ครับผม
มีมีแต่ผู้อยากให้
ตรงที่ขังๆเลยครับ
พาไปนั่ง แม่น
อ่าที่ขังๆเนี่ยดี
ไปบ่
ครั้งเลยแหละมึงนี่
<laughs> อ่าดีครับผม
บ้านดงบังเลย
อืม
ไปที่แห้งเลย
มีมีมีหมองเด็ดๆว่าให้
เอ้ยย้าน
อ่าเจ้าที่
อาจารย์สามารถเข้าไปนำ
เด็ดแน่นอนตัวนี้
เด็ดๆครับที่เด็ดๆ
ก็
อุ้ยขลังขลังแท้แต่ว่าถ้าเอาบ่ได้
ผมก็ชอบ
เอาว่าได้
ย้านผีหักคอเด้อ
เอาโอ้
ผี
เพราะว่าพระเพิ่นก็
แม่นมีคนเสีย
บ่ย่านบ่
ถ้าไป
สั่งมาแล้ว
อาจารย์สามารถบ่ย่านหักข้อ
หาเขานี่ผมไม่กลัวครับไปหาเขาไม่กลัว
บ่
ข้อ
มี
ถ้ากลัว
เขาเสริม
มีคน
ผมไม่ไป
เหล็กมาอาจารย์สามารถ
<laughs>
โอ้
มี
กลัวผมไม่ไปครับ
มีคนเสียชีวิตมาแล้วแหมเลข
ถ้า ครับไม่เป็นไรครับไม่
พระมัน
บ้านบ้านยังก็ดงบัง
เป็นไร
ดงบังมันมีอยู่หงหนึ่งหง
โอ้
เงียบเลย
อืมเงียนบ่กล้าไป
อืมโอ้ดีครับ
ไปวะ
พระหัสสิไป
พูดอย่างนี้ผมก็สัมผัสขนลุกแล้วครับ
พระหัสสิไป
แต่ว่าไม่อยากให้ไปนะ
เจ๊แดงห้ามเลยบ่อยากให้พระหัสไปเลย
เรียกพหัสได้ตัวใดเงิน
จะตัวไหนเจ๊
พหัสใช่ไหม
หกสี่หก
นั่นแหละครับผมอยาก
หกสี่
แปด
ไปอยู่ถ้าที่ขังๆนี้ผมก็
สองห้ากับหกศูนย์
เลขกับวนเวียนอยู่นี่เนาะกับวนเวียนได้แต่ตัว
ชอบเหมือนกันครับ
อืม
เดียวกันอยู่นี่
งวดนี้ได้ตัวใดบอกแหน่บอกก่อนแหน่
ออกมารถหกสี่กันเลย
ซ้ำเพิ่นมา
เนาะไอการสามารถเพิ่
เนาะค่ะ
เพราะ
นไปประสบการณ์เพิ่นหลายๆเนาะ
เพราะผมก็รับปากกับทาง เอฟ ซี ไว้แล้วครับ หลังจากจบหมอลำผมก็จะปล่อยค้รับผม
โอ
เพราะ
อ๋อ
ปล่อยช่วงนี้มัน
เอาเอาเอาท่านผู้ชม
ครับผม
ถ้าเบิ่งจบจากหมอลำ
ครับผมจบจากหมอลำ
ต่อจากคลิปนี่ล่ะเดี๋ยว
อ่าครับผมเอาเดี๋ยวจบจบจาก
เนาะ
เพิ่นสิ
เสีย
หมอลำครับ
ขึ้นงานจังใด
เออ
เสียดุลกติมาอยู่ตัวเสีย
บวงสรวงจังม่วงนี่
ครับ
ดุลที่มาปล่อยที่เด็ดเราอยู่ตัว
ปวดมีฮอตเทียเดีย
เสียอดุลอ้าวมีสิฮอดเสียอดุล
มีฮอตเสียดุลมาอีกบาดนี้เอา
อ่า
ว่าเสียดุลผู้เฮ็ดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นเราว่า
บ่
อืม
เราถือสองล้าน
ฮู้อยู่ฮู้อยู่
งวดก่อนถือ
ติดตามอยู่
ห้าล้าน
ครับ
วันนี้ถือสองล้าน
ติดตามอยู่เจ๊แดงมันบ่มีเวลามา
งวดก่อนถูกหาล้าน
อ๋อเพิ่นสิมาปล่อยที่เด็ดอยู่
เพิ่นสิมาปล่อยที่เด็ดอยู่
ศูนย์หาหนึ่งเราถือหาล้าน
ครับ
หมอลำบ่ที่เด็ดเพิ่น
อืม
งวดนี้ถือสอง
ที่เด็ดเพิ่นก็สิมาปล่อยเลข
หมอลำ
สี่ศูนย์สี่
อยู่บ่
บ่
เพิ่นสิมาปล่อยเลขตัวเสียดุลน่ะ
ครับ
อ๋อที่
เออ
เพิ่นไปเข้าฝันนำบ่
ที่ที่เพิ่นมายกอันศาลมานี่แหม
เออยกสารมานี่แหมเสียดุลแหม
เออ
นี่บ่
เสียอดุลผู้เพิ่นเอาศาลแรกมาให้นั่นน่ะ
เออที่เพิ่น ลือบ่อน้ำศักดิ์สมศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่
สีแดงน่ะ เอาศาลที่สองผู้ใดเอามาให้บัดนี้
สารที่สองนี่จะมาเมื่อนั้นผมบ่อยู่ผมไปเรียนดนตรีก็เลยบ่รู้จักว่าผู้ใดเอามาก็เลยบ่ได้สอบ
อืมเลยบ่ได้ บ่มีผู้ใดมาทำข่าวเลยบ่เฮฮาก็ไม่มีเนาะค่ะ
มีอยู่ที่ห้ามีอยู่เด้
มีเพิ่นก็มาตลอดนะ
บ่
แต่ว่าจะคลิปใดหลายคลิปกดมือหนึงจะสิเบิ่งคลิปใดเว้ย
ตามนั่นก็ว่าท่านกัน
เนาะ
ตามนั้นก็ว่าท่าน
เบิ่งนำทุกคลิปก็บ่ไหว
กับเบิ่งนำทุกคลิป
ปล่อย
แล้วเนาะ
มันล่ะ
คลิปว่ามันลูกปืน เอ็ม สิบหกเนาะ
เอา
โอ้
เอารอเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอารัวๆเลยเนาะ
รออาจารย์สามารถหมอลำจบเพิ่นสิปล่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งท่านกับท่านเบิ่งบ่ท่านก็แล้วไปดิ
ครับรอตอนหลัง
อ่า
การสามารถ
จาก จบจากหมอลำครับ
อืม
สิ
ผมท้าย
อืมอาจารย์
ท้ายเลยครับผม
สามารถผู้โด่งดัง
ค่อยมาลุ้น
ที่เพิ่นให้เลขหวยพี่เอ็มชาแนลบัดนี้
รอเสียดุลเพิ่นเพิ่นมาปล่อยที่เด็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นพี่เอ็ม Channel ก็เลยรับปาก
มื้อนี้เราเสีย
มันถูกสองล้าน
ว่าถ้าถูกจะมาจ้างหมอลำมาเ
งวดงวดแรก
อ่าก็จะเอาหมอลำ
จ๊แดงก็ลืมว่า
งวด
มา
เป็นหมอลำของพี่เอ็ม
ก่อน ก่อนที่เอาสารมาถึงหาล้าน
อ่าครับผม
เออ
ก่อนเสี่ยวสามารถถึงหาล้าน
แม่นก่อนที่เอาสารมาถึงหาล้าน
อืม
แล้ววันนี้หลังจากที่เอาสารมาแล้ว งวดที่หมู่เฮาแป๊กน่ะ งวดที่หมู่เฮาแปลกน่ะเราโปกบัดนี้
อ่า
อ่าเราก็เลยปอก
ดวง ดวงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อ่าดวงเพิ่นเพิ่นได้สองล้านนั่น
หาล้านกับสองล้าน
อันนี้ฟังความเพิ่นเว้าดินี่
อ่ะตามเพิ่นบอก
อันน่าแต่
เสียอดุลน่ะเนาะเห็นหน้าดูอยู่
มาเนาะ
ครับเดี๋ยวเราก็มาอย่างไร
ตามเพิ่นไปตามเพิ่นมาน่ะเนาะค่ะ
อืม เอาล่อล่อค่ะท่านผู้ชม
เราว่าสิมาปล่อยที่เด็ดอยู่มื้อนี้
บอกเอา
สิได้ตัวใดก็ตามรุ่นไปพร้อมกัน
ล่อล่ออาจารย์สามารถกับอันเสียอดุลเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมกับปู่ตาเฮามีสาม มี
ผู้ตาบ่ปล่อย
ฮะปู่ตาบ่ให้บ่มื้อนี้
ผู้ตาบ่ปล่อย ครับผู้ตาบ่ปล่อยแต่ว่าพอจำฝันอยู่
เอ้า ฝันว่างใด
พอจำก็สิบอกอยู่ จักเราฝันว่าจังไดยังบ่ได้เห็นเราเราว่าฝันอยู่เด้อว่าซั่น
ฝันว่า โอ้ยได้แล้ว
เราไปแล้วเมื่อกี้นี่
ว่า
ได้แล้วอยู่บ่อน้ำสางหกสี่
ค่ะเพิ่นเพิ่นเว้าแล้ว
มื้อวานนี่ หกสี่หกสี่
บ่ บ่แม่น
เย็นพอเฮงเพิ่น
อืม
โอ้เมื่อวานมาอยู่บ่
ไปนะ
บ่
บ่
เมื่อวานเจ๊แดงมาอยู่บ่
ติดตาม
ติดตามเพิ่นอยู่
คอมเมนต์ อั่นเพิ่นไปคอมเมนต์
อ๋อบ่
เอาพอจำหกสี่เอาก็ได้ตรงคือกัน
แฟนคลับไปคอมเมนต์ว่าพ่อจำฝันได้แล้วอยู่บ่อน้ำได้หกสี่
เอาก็ใช่ตัวเดียวกัน
เอามันก็อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
จักแล้ว มื้อวานนี่เพิ่นได้แล้ว
มันคือเอาเป็นแต่ว่าที่บ่ดังไงเขาได้ซื้อได้เนี่ยตัวนี้มันต้องมีหม่องซื้อ
บ่
หกสี่
แล้วตอนนี้
หกสี่
อ่ะอยู่บ้านหาซื้อบ่ได้เลยตอนนี้
เอามื้อนี้สรุปบ่ได้ถ้าเอาหวย ถ้าเอาหวยอันอัน
เต็มหมด
ก็มีเลขอาจารย์ชันชัยตัวเข้ามาสามงวดแล้ว
อาจารย์สามารถเนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่
อาจารย์ชันชัยคทาเหม
อยู่ไทยล่ะค่ะ
เอออยู่ไสเขาเจ้าบอกมาเอาอยู่
เราสิมาอยู่มื้อนี้คือว่าเราสิมาอยู่ดอกผ
ผอนั่นบ่ ผอ
อ๋
อครับ
นั่นเอ
อ
อเลขผอเข้า
เพิ่นไปเอาแล้วว่าละ
วิว
เอา
เมินบ่
วิวเราก็ดีดิ
เอางวดนี้คือว่าได้แล้ว
เพิ่นได้มาแล้ว
ฮะ
เพิ่นได้มาแล้วเด้ล่ะ
งวดนี้คือว่า
ยังบ่สรุปหมออันนี้
บ่
อ๋อบ่ทันได้สรุป
คือคือเกินซื่อๆยังบ่ทันสรุป
อ๋อเกิน
อ๋อ
คือ
เพิ่นสิปล่อยมื้อนี้คือกัน
เอ่อเราปล่อยมาสิบบ่จักเราสิปล่อยเมื่อใดบ่จักคือกัน
อ้าวท่านผู้ชม สัมภาษณ์เพิ่นมื้อนี้ล่ะ
แต่ว่า
เพิ่นสิมาในรวมงานนำกันเนาะ
เราก็สิ
อืม
แบบเราสิ เราสิคัดลงให้เหลือสิบชุดน่ะนะ
อ
เราบือกมื้อนั้นเราบอกสิบสี่ชุดสิบสามชุดนะ
ม
อ๋ออ๋อมันเป็นเลขสูตร
โอ้เลขหลาย
คัดลงเป็นเลข
ไง
เลขชุดใหญ่
ชุดใหญ่เลข
ก็สิคัดลงเรื่อยๆลัดลงเรื่อยๆ
เลขสถิติอะนะ
ค่ะ
เป็นซั่น
อืม
แต่ว่าขึ้น
เอาล่อล่อค่ะท่านผู้ชม
เอ่อสถิติอันดับหนึ่งเราก็ได้
ครับรอรอบบ่าย
หกสี่คือกัน
อ๋อ
หกสี่กับหกเจ็ดอันดับสอง
อืม อืม
มาแรงมาแรง
หกเจ็ดมาแรงหกเจ็ด
เอา
สำหรับเสีย
ล่อล่อของอาจารย์สามารถกับ
สั้นไส้เพิ่นเนาะ
เสียสั้นไส้กับ
เอ้ยอั่นพออสั้นไส้แต่ว่าเสียดุลนี่เพิ่นก็สิมาเปิด
ผอสั้นไส้เสียดุล
แต่ว่าดอนแต่ว่าปูทั้งมาบ่ให้เลข
มีสามคน อืม
แต่ว่ามีความผันพอจำ
เพิ่นได้แล้วหกสี่เมื่อคืนเมื่อวานนี่
บ่ให้ก็สิซ้ำให้ดิบ่
อืม
บ่ให้ก็สิซ้ำ
แต่ว่าเพิ่นเอามาแนะนำเสียดุลก็ได้จังซี่มั้ง
แม่นแม่นเสียดุลว่าว่าเสียดุลน่ะเสียเลขมาให้เพิ่นเพิ่นก็สิ
นะ
อืม
เว้าต่อจังซี้นะแต่ว่าจักสิได้ตัวใด
ค่ะอ๋อ
เพิ่นฝันเด้ฝันว่าพ่อจำไปบอกเพิ่นเด้
เสียดุล ยังบ่ฟันธง
อ๋อพันเอาพระจะไปบอก
นั่นล่ะ
เออ
เพิ่นบอก
บัดนี้
แม่น
บัดนี้น่ะ วังมื้อใดเพิ่นมาแจกลอตเตอรี่อยู่ตัวเพิ่นซื้อสี่ชุดเลขน่ะ
อ๋อเพิ่นบ่มีเพิ่นเพิ่นมีเลี้ยงเพิ่นมีเลี้ยงธรรมดาแม่นบ่มื้อนี้บ่มีการส่งให้หวยแม่นบ่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีบ่มีก็เลี้ยงดอนปู
เออ โอ้บ่ดีล่ะเจ๊แดงสิได้ญายาวหน้าร้าน
เนาะ
นี่ตัว
<laughs> ยาวหางานเอาโชคเอาชัยนำปู่
เพราะงวดที่ผ่านมานี่ผมถึงไม่อยากแบบออกคลิปครับ เพราะช่วงนั้นออกคลิปไปแล้วมัน
บ่ถึก
กับ พี เอ็ม แล้วมันไม่ไม่ถูกครับ
นั่นบ่ถือเพราะว่า
<laughs> มันไม่ถูก
เพราะว่าถือปล่อยดูแล้ว
ครับ <laughs> มันไม่ถูก
แม่นอยู่
จริง
ห้า
ดวง
ครับ
งวดแล้วยังคว้าน้ำเหลวอยู่เลยว่าซั่น
ครับเอ่อ <laughs> ครับผม
ดวงของเรามีบ่พร้อมกันเพิ่นว่าน่ะ
พอดีบอก กับ พี เอ็ม Channel ทีนี้ก็เลยได้โชคพอดีไม่ไม่ได้ลงคลิป ก็ก็บอก
อืม
ร้อยชื่อนะร้อยงาน
ทีมงานเออครับผม
อืม
เห็นมีฮอดการไล่ซื้อ
ทีนี้มาถูกมาถูกก็พี
ไล่ซื้ออยู่ได้จ้างหมอลำ
เอ็มก็เอาหมอลำมาพอดีครับผม
แต่ว่าหมอลำเพิ่นเองแล้วเนาะท่านผู้ชม
อ๋อความหมายก็บ่ได้ลงทุนหลายดอกโดยส่วนมากก็มีแต่เงิน
นี่แหละ
เอฟ ซี ที่โอนมา
อืมเออ
อ๋อค่ะ
ก็เลยว่าสิเอาหมอลำมาเล่นให้ปู่ว่าซั่นเขาเจ้าก็โอนเงินมาผู้ละสองร้อย
เอามาร่วม อืม
สามร้อย ห้าร้อย
ค่ะ
แม่นอยู่
ก็พอดี
ก็
นะ
ได้โชค
ก็เลยได้ใส่ในหมอลำเนาะคำ
หลายคือกันล่ะ
ก็เลยได้
เนาะ
อืม
หมอลำ
ได้โชคพอดี
อีหลี
ค่ะ
อืม
โอ้สาธุนำเด้อค่ะเด้อ
จ้างเท่าไหร่หมอลำนี่
บ่ได้จ้างก็ยัง
หมอลำเพิ่นเอง
อ๋อ
ของเพิ่นเองแฟนคลับเพิ่นจ้าง
หมอลำผมเนี่ย
อ้าว
มาเอ้ย
เวทีเครื่องเสียงผม
แฟน
เออนั่น พี เอ็ม Channel บ่
ครับ
โอ้ พี เอ็ม Sound and Light
ท่านผู้ชม
อ๋อโอ้เจ้ามีหมอลำเป็นของตัวเอง
สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไล
ครับ
คณะเป็นของเจ้าของ
ค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อ
แม่น
โอ้เจ๊แดงติดต่อไว้ล่วงหน้า
ห้ามพลาดเลยทีเด็ดสรุป
ครับครับ
อ่ามีงาน
อาจารย์อยู่ในนี้แล้ว
ถ้าใครจะติด
กันเอง
เฮาก็บ่อยู่ไกลกันตัว
พอดี
อ่า
สวัสดีค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่ครับเอิ้นใส่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิใช้บริการจักมื้อโอ้ย
ผมไปฮอดสกลพุ่นน่ะลางเที่ย
อ๋อตำบลบ้านแดงเพิ่นอยู่บ้านแดงเนาะค่ะ
ครับอำเภอมีบุญรักษ์
พี่บุญรักมาติดต่องานเพิ่นได้เนาะค่ะ พี เอ็ม Sound and Light and Light
ส่วน อันส่วนชาวแอนลาว
สาว
and Light
เศร้าแอนไล
สาวแอมไลน์
พี เอ็ม โอ้เพิ่นมีวงของตัวเองนักร้องมีพร้อม
นักร้องมีพร้อมครับ
หมอลำมีพร้อม
คือคือไม่ลอกเอืง
อ ม
ครับนักร้องมีพร้อมมีครบครบ
อ๋อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ละครับ นักร้องหางเครื่อง
มาพบกับเดือนสกาวชาแนลแล้วก็เดือนคนเดิม
อ๋อบ่ รับงานแพงบ่บอกท่านผู้ชมแหน่
อ่ารับงาน
นะคะ วันนี้
เริ่มต้น
ผมก็สตาร์ทอยู่ถ้าใกล้นะก็เริ่มอิเล็กโทรนบ่เฮือที่
เดือนสกาวสีมาถามอาจารย์สามารถ แล้วก็พี่เอ็ม
ดนตรีสด
อ๋อบ่
แล้วก็เสียดุล
ครับเมื่อนี้เล่นดนตรี
อ๋อ
แล้วก็
สดมื้อนี้
ดนตรีสดราคาเท่าใด
อาจารย์ปูพอบอกให้เป็นพอบอกค่ะ
ดนตรีสดเริ่มที่สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
ครับสองหมื่นห้าพันบาท
พอช่านใช่ ผู้ใด
อ๋อแล้ว
ครับ
พลาดคลิปนี้ห้ามพลาด
ก็อิเล็กโทรนเด้
อิเล็กโทรนก็เริ่มอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทครับ
เด็ดขาด
โอ
ไปฟังตัวเล้ขเด็ดๆจากซีอาจารย์
เอาเอา งานหน้า
ครับ
เจอกันกับเจ๊แดง
ดังๆ แล้วก็ยูทูบเบอร์เฮา
เนาะ
นะคะ
ใช้บริการเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไป ไปฟังน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
เอาล่อหวยอาจารย์สามารถ
เซียดุลแล้วก็
อาจารย์ไอ้ผอ.ชาญชัยแล้วก็
พี เอ็มแล้วก็
ครับ
เสี่ยอดุลเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
เมื่อนี้ที่ อ่าร่วมค่ายเลขเมื่อนี้นะ
มือนี้สิร่วมใครเลขให้ฟัง
จ้ะ
บ่มาแต่ค่ายสอเพื่อนกิจมื้อนี้
อ๋อ
<laughs> โอเคท่านผู้ชมรอรอ
เอา แล้วก็อาจารย์สามารถแล้วก็เสียดุลแล้วก็เลขผู้จำ
แต่ว่าปูตาเฮา
แม่น
แล้วก็เลขของพี่เอ็มแล้วก็
ได้แล้วหกสี่